เรื่องที่ห้า พ่อศักดิ์ ขอร้องแล้วก็วานให้ สสในเมืองไทย ให้ไปไล่ดูแต่ละจังหวัด ก่อนไป ก็คือมึงหลุมอย่างเดียว คำว่าหลุมอย่างเดียวหมายถึงอะไรลูก ช่วยกันเข้าไปดูจังหวัดนั้นๆสสที่ ได้ครั้งล่าสุดแล้วก็ที่ผ่านมา แต่บางทีมันต้องไอ้กูขอก่อนนะไม่ว่าบางทีกูต้องไปดูตรงจุดนั้น คดีกูมันเยอะเห็นไหมลูกเพราะน่ะขอร้องเพราะนั่นน่ะ ภายในเดือนหนึ่งนะลูก เดือนหนึ่งใช่ไหมเดือนหนึ่งนั่นน่ะ เลขเจ็ดเลขเจ็ดจังหวัดนั่นน่ะให้มันไปไล่ดูก่อนนะ เข้าใจไหมล่ะฮะ แต่ละคนน่ะ จำไว้นะ เรื่องที่ห้า สี่มาถึงเรื่องอุตสาหกรรมสกลนครก่อนนะ เหรียญสีมึงไล่ออกไปเลยของมึงนะ วันนี้ของกูสี่เรื่องเวลาเขาถามกูนะ กูพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะอดีต กล่าวนะเชื่อกูนะกล่าวว่านะ กล่าวว่าเวลาคนอื่นเขาสอบสวนเขาถามกูนะ นี่คือเรื่องที่สี่ของกูนะ เวลาอัยการถาม รู้จักกู สามกูจะสั่งสกลนครที่เดียว วันนี้รถมันว่างใช่ไหม เอาเครื่องเสียงออกมาแล้วไปเปิดซะ ไปเปิดส่งไปให้โรงเรียนอยู่ในเขตของสกลนครทุกโรงเรียน ตัวมิกไม่ต้องเอา ตัวมิกไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวมิกนะเข้าใจหรือเปล่า ตัวมิกไม่ต้องเอานะ มีชุดเครื่องเสียง บวกไมโครโฟน
เดี๋ยวถ้าฝนตกนะเอารายชื่อโรงเรียนออกมาก่อนจะจัดส่งโดยอะไรนะ โดยรถคันไหนแผ่นป้ายทะเบียนด้วย ใส่แผ่นป้ายทะเบียนไปด้วยไม่ได้ไม่ได้ ระบบ ดี เอช แอล ต้องมีแผ่นป้ายทะเบียนไปด้วย ว่ารถคันนี้ส่งเข้าไป ไม่ได้ครับคนขับชื่ออะไรเวลามันขับเร็วนะทางด่วนหรือว่าทางหลวงจะไม่มีสิทธิ์จับมันเข้าใจหรือเปล่า จำไว้
เรื่องที่สอง เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ
เอาไหม แค่ลำ
โยนไม่ได้คุณยายโยนไม่ได้ เราก็ต้องเราก็ต้องอธิบายกันออกมาใช่ไหมเรื่องที่สอง เรื่องของประเทศไทย ที่กู ไอ อยากจะให้สสรุ่นใหม่ หลายคน หลายคน หลายคนตามรายชื่อที่พวกเองสมัครไป สมัครไป เรื่องที่สอง เอาเรื่องแรกขึ้นมาก่อนแต่เรื่องแรก เรื่องที่
ตัวนี้กูดัดแปลงเองได้ เสียงกิฟเพนนะลูกนะ นะเสียงกิฟเพนนะ เครื่องบินลูกเครื่องบิน
คุณยายคุณเสียชีวิตคุณยายกูก็คือคุณยายสุนี คุณยายสุนี ปากกากูอยู่ไหนวะ เขียนไว้ด้วยเรื่องแรกคือคุณยายสุนี กากูมันมีอยู่ ไหนวะ เรื่องที่หนึ่งคือคุณยายสุนี คุณยายสุนี แกมีนามสกุลเลย ไม่มีนามสกุลแม่ยายกูไม่มีนามสกุลเลยเหรอ แล้วทีนี้เขาบอกว่า ภาพภาพนี้ ภาพภาพนี้นะกูใช้ปากกาบาร์โค้ดนะเว้ย ยิงบาร์โค้ดในระบบปุ๊บคือออกมาเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะ
แล้วตัดแล้วตัดคำว่าเขาหรือพี่ใส่คำว่าพี่แกเข้าไปเออกูจะไม่เรียกคนอื่นว่าเขา ถ้ากูรีบพูดปุ๊บก็คือเขาไปเลยนะ เวลากูทำงานที่วันนั้นนี่นะ เข้าใจไหมเปล่าแล้วเวลาเพื่อนโทรมาสอบถามกัน พูดออกมาเลยครับพูดออกมาเลยไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าเราเข้าไปกากบาทเราต้องการอะไรในครูหาเรานะ แล้วพวกกูพูดหยอกล้อกันเล่นเลยเว้ย มึงไปทำนะเว้ยเอาเอาเส้นหมอยเข้าไป ใส่ไอ้ตัวพับถ้ามีการเลือกตั้งเลยนะถ้ามีการเลือกตั้งแบบอย่างว่า เข้าใจหรือเปล่า ว่าไอ้ศักดิ์มันเสนอไปแบบใหม่นะอย่ามั่วนะเว้ยเอาผลออกมาผลออกมาอย่ามั่วเข้าใจหรือเปล่า นั่นแหละได้หรือเสีย หักเอาภาษี ภาษีหักไป หักไปแล้วนะอ่า แล้วก็จ่ายเป็นกองทุนของเด็กมันไปก่อน แล้วใครจะเอาน่ะสดลงประเทศอะไรนะ เออนะแค่นั้นแหละเขียนระเบียบเลย หมดแล้วหมดแล้ว เอากกตสกลนครนะเฮ้ยไล่เลือกดูนะ ว่าอุปกรณ์ตัวไหนไปทำเลยไปทำเลยไม่เอาไม่เอา ไปทำเลยไปดูเลยอุปกรณ์การเลือกตั้งเราเก็บไว้ที่ไหนไปไล่ดูไม่เอาเอาลูกเอาเมียไปเลยถ้ากลัวเมียมีชู้นะเอาไป เอาลูกเอาเมียไปด้วยเลยเด็กมันจะได้เห็นว่าพ่อกูเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ของจังหวัดสกลนครนะเข้าใจไหมไม่เอาเอาไปเลย อย่ามาอยู่แบบนี้ไป